สวัสดีครับ ผม Phaisan พาเที่ยวพาชมนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดอ่างทองครับ เรามากันที่วัดฝางครับอำเภอวิเศษชัยชาญนะครับ เราจะมาดูโบสถ์เก่าแก่นะครับ สมัยอยุธยานะครับ เข้าไปดูกันเลยครับ ครับเราก็เข้ามาในบริเวณวัดแล้วนะครับ เท่าที่เห็นตรงนู้นนะครับ ลักษณะเป็นโบสถ์เก่านะครับ โบสถ์หลังเก่า เก่ามากเลยครับ ตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะครับ ส่วนโบสถ์หลังนี้นะครับ ก็เป็นโบสถ์เก่าเหมือนกันนะครับ แต่ว่า ไม่ถึงกับสมัยอยุธยานะครับ โบสถ์หลังนี้น่าจะอยู่ใน สมัย รัตนโกสินทร์ตอนต้นนะครับ หลังนี้ครับได้รับการบูรณะ ใหม่นะครับ ก็มีความสวยงาม นะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับนี่ นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในกันหน่อยนะครับ ไม่แน่ใจว่ามีไฟหรือเปล่านะครับ แต่เมื่อกี้ ได้ขออนุญาตแล้วก็บอกเข้าไปได้นะครับ ไม่ได้ล็อกกุญแจนะครับ ตรงนี้ก็เป็นป้าย ประวัติของวัดนะครับ ก็เป็นป้ายประวัติของวัด เราเข้าไปดูด้านในหน่อย อ๋อมืดพอสมควรครับ มองไม่เห็นสวิตช์ไฟเลยครับ สวิตช์ไฟลองเปิดดูแล้วก็ไม่ติดครับ น่าจะตัดไฟไว้แล้วนะครับ ครับเมื่อสักครู่เราก็เข้าไปด้านในมาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ บริเวณวัด นะครับ รอบๆตรงบริเวณตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรา เริ่มจากด้านหน้านี้เข้าไปนะครับ ด้านหน้าเข้าไป ครับ อย่างที่ผมบอกครับ บริเวณวัดนี้ ร่มรื่นดีมากนะครับ ครับ เป็นวัดเก่าแก่วัดโบราณนะครับ ชื่อว่า วัดฝางนะครับ วัดฝางอยู่ที่ตำบลไผ่จำศีลนะครับ อำเภอ วิเศษชัยชาญนะ
วิเศษชัยชาญ
วิเศษชัยชาญนะครับ ดูตามป้ายเมื่อสักครู่นะครับ จังหวัดอ่างทองครับ เดี๋ยวผมจะให้ไปดู วิหารเก่าตรงนี้นะครับ เมื่อกี้ ในโบสถ์ไฟไม่มีนะครับ มืดนะครับ มองไม่เห็น เดี๋ยวเรามาดูวิหารเก่า บริเวณนี้กันนะครับ ครับนี่ ครับก็ลักษณะมีต้นโพขึ้น นะครับ ปกคลุมอยู่ นะครับ ก็จะ เห็นกำแพงของวิหารหลังนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู ทั้งสี่ด้านของ วิหารแห่งนี้นะครับ นี่ครับ ก็ตรงที่ ต้นโพ ปกคลุมอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็จะเห็นมีเป็นลักษณะเป็นหน้าต่างนะครับเป็นหน้าต่างของ ตัววิหารแห่งนี้นะครับ ยังอยู่ครับสมบูรณ์ไม่พังทลายลงมานะครับเพราะว่ารากโพ
หน้าต่างกาลเวลา
นะครับ ตรงนี้เป็นเรียกว่าหน้าต่างแห่งกาลเวลาครับนี่ครับ กับ ความสวยงามนะครับ ครับสวยงามนะครับ ครับคนที่ชอบ โบราณสถานก็ ไม่ควรพลาดนะครับที่จะมาเที่ยวณที่แห่งนี้นะครับ ด้านหลังของโบสถ์เก่านี่นะครับก็จะเห็น โบสถ์ใหม่ที่สร้างขึ้นใหม่นะครับโบสถ์หลังนี้บอกว่าใช้เวลาสร้างถึง20 ปีนะครับเนี่ย นะครับก็ แกะสลักจากหินทรายนะครับที่จะมาตกแต่งด้านข้างของตัวโบสถ์นะครับสวยงามครับโบสถ์หลังนี้ครับน่ามาเที่ยวครับ ตัวฐานของโบสถ์เก่านะครับก็ก่อด้วยอิฐแดงนะครับอย่างที่เห็นนี่นะครับแล้วก็มีบันไดทางขึ้นนะครับทางด้านหลัง นะครับสวยงาม อย่างที่เห็นนี่แหละครับ และบนฐานนะครับยังมีต้นไม้ใหญ่ขึ้นเห็นไหมครับต้นไม้ใหญ่เริ่มเลยนะครับขึ้นไปอยู่ตรงนี้นะครับก็แสดงว่าขึ้นมานานมากแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในโบสถ์กันหน่อยนะครับโบสถ์เก่าเนี่ยข้างในนี่นะครับไปไหว้พระข้างในด้วยครับ เมื่อเราเดินขึ้นมาบนฐานแล้วนะครับ ก็จะเห็นมีว่า ต้นไม้ใหญ่นะครับขึ้น นะครับต้นไม้ใหญ่มากๆเลยขึ้นนะครับนี่บนฐานนะครับนี่บนฐาน ครับต้นไม้ใหญ่ก็จะขึ้นมานะครับ ต้นไม้ใหญ่มากๆนะครับ ด้านนี้ก็จะเห็นเป็นลักษณะกำแพง ด้านหลังของตัววิหารนะครับ แล้วก็มี ประตู เข้ามานะครับแล้วก็ ขออนุญาตเข้าไปด้านในครับ ครับเมื่อเข้ามาด้านในนะครับ ตรงนี้ก็จะมี พระพุทธรูปอยู่นะครับเป็นพระประธานนะครับ ครับมีพระพุทธรูปอยู่ทางด้านนี้นะครับ ครับตรงนี้ เราอยู่ด้านในก็จะเห็นเป็นลักษณะเป็น ประตูกาลเวลาครับนี่ครับ นะครับ เดี๋ยวจะกล้าให้เห็นครับนี่ประตูแห่งนี้ครับ ครับก็ เราจะดูตรง ประตูกาลเวลากันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดไฮไลท์ที่เขาถ่ายรูปกันนะครับนี่ นะครับนี่ เห็นไหมครับ โผล่หน้ามาหน่อย
เอ๋
อย่าข้ามออกมานะ
จ้ะไม่ค่ะ
<laughs> นี่
เราจะอยู่ในกาลเวลา
อ๋อได้เนี่ยนะครับ ตรงนี้สวยมากเลยนะครับ นี่ ใครๆมาก็ต้องมาถ่ายรูปกันตรงนี้ครับนี่นะครับ นี่ครับ สวยมากเลยครับ อยู่ที่วัดฝางครับ อำเภอวิเศษชัยชาญนะครับ จังหวัดอ่างทองครับ ครับเดี๋ยวเราไปดูตรงอื่นต่อครับ ไปดูตรงอื่นนะครับ อย่างที่ผมบอกครับ วัดนี้เป็นวัดโบราณเก่าแก่มากๆนะครับ ตรงนี้ น่าจะเป็นเจดีย์นะครับ น่าจะเป็นเจดีย์นะครับ เพราะว่าเป็นกองอิฐ นะครับ ตรงนี้กองที่หนึ่ง นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นอีกกองหนึ่งนะครับ เป็นกองที่สองนะครับ ครับ ครับเป็นอะไรที่ ศักดิ์สิทธิ์และน่าเลื่อมใสมากๆนะครับ เพราะว่าถ้าเราเข้ามาอยู่ตรงนี้ จะ รำลึกได้หรือว่าสัมผัสได้ นะครับ ของความเก่าแก่นะครับ ของสถานที่ นะครับณที่โบราณสถานแห่งนี้นะครับ ครับ ก็น่าที่จะอนุรักษ์ไว้นะครับ น่าจะอนุรักษ์เอาไว้นะครับ คนที่มาเที่ยวนะครับ ก็จะได้มาชมนะครับ มาชมความงามมาสัมผัสนะครับ ความเป็นโบราณนะครับ ที่แห่งนี้นะครับ ครับเดี๋ยวไปดูตรงอื่นต่อว่ามีอะไรตรงไหนอีกนะครับ ครับอย่างที่ผมบอกครับในบริเวณนี้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะเป็น สวนพฤกษชาตินะครับ น่าจะเรียกได้นะ เพราะว่ามีต้นไม้ใหญ่ เต็มเลยนะครับ ต้นไม้นี่ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ สูงตั้งแต่ 10 เมตรขึ้นไปถึง 20 เมตรนะครับ อันนี้ครับ ครับร่มรื่นดีมากนะครับนี่ วันนี้ผมมานี่ อากาศเย็นสบายนะครับ อากาศเย็นสบายนะครับ ก็อย่างนี้นะครับ เราก็พามาเที่ยวพามาชมกันนะครับ สำหรับคนที่ ชอบสไตล์ แบบ เที่ยวในสถานที่โบราณต่างๆนะครับ ของประเทศไทยเรานะครับ ก็ไม่ควรพลาดนะครับ ในชีวิต ได้มาสัมผัสได้มาเที่ยวดูสักครั้งนะครับ ครับก็อีกมุมหนึ่งตรงนี้นะครับ ที่ผมใช้ให้เห็น ครับ เมื่อเราเดินเข้ามานะครับ มองมุมไหนก็สวยครับนี่มองมุมไหนก็สวยนะครับ ตามที่ผมมองนะครับ ใครอาจจะบอกว่าไปดูอะไรกองอิฐกองอะไร แล้วบอกว่าสวย แต่ในสายตาของผม สวยงามครับ สิ่งพวกนี้นะครับ ยิ่งเก่าแก่มากก็ยิ่งมีความสวยงามมากๆนะครับ มีความสวยงามมากๆนะครับ เราต้องนึกถึง ในสมัยที่ยังใช้งานอยู่เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นอะไรที่ อลังการนะครับ ยิ่งวัดยิ่งอะไรในของคนไทยเรานี่นะครับ ใน วัดในสมัยโบราณมาเนี่ย แต่ละวัดนะครับ มีความงดงามสวยงามเป็นที่สุดนะครับ ครับ อันนี้ก็ให้ชมวิหารเก่านะครับ จนจุใจแล้วครับ ดูกันยาวๆไปเลยนะครับ นี่ ครับ ก็เดี๋ยวเราไปดู ตัวโบสถ์กันอีกครั้งนะครับ ครับ ตรงนี้ก็อย่างที่ผมกล่าวไว้ตั้งแต่ตอนต้นนะครับว่า โบสถ์หลังนี้น่าจะมีการบูรณะหรือว่าสร้างใหม่ ตั้งแต่ สมัยยุค รัตนโกสินทร์ตอนต้นนะครับ เพราะว่ามีการนำ ถ้วยกระเบื้องอะไรต่างๆเนี่ยมาประดับบน หน้าบันนะครับ ครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูด้านหลังหน่อยนะครับ ด้านหลังด้านข้างจะให้ดูให้หมดเลยครับนี่ นะครับ ด้านข้างนะครับ ด้านหลัง นะครับ แล้วก็จะมีเป็นรูป ใบเสมานะครับ อย่างนี้ครับ นะครับ พอดีเขา ทาเป็นสีทองนะครับ ก็เลย ไม่รู้นะ ผมว่า น่าจะเป็นสีเดิม น่าจะ มีความเป็นมนต์ขลังมากกว่านะครับ ครับ อันนี้ก็แล้วแต่ผมมองครับ ก็ ครับอีกนี่อีกด้านหนึ่งนะครับ อีกด้านหนึ่ง นะครับ ด้านนี้เรามองไปด้านในนู้นก็จะเห็น วิหาร ที่ ผมให้เห็นเมื่อสักครู่นะครับ วัดนี้คือชื่อวัดฝางนะครับวัดฝาง อยู่ที่ตำบลไผ่จำศีล อำเภอวิเศษชัยชาญครับจังหวัด อ่างทองครับ อ่างทองมีของดีมากมายนะครับแล้วก็มี โบราณสถานหลายแห่งหลายแห่งมากเลยนะครับ ครับตัวนี้ก็โบสถ์ที่ผมบอกว่า สร้างใหม่นะครับก็เป็นอะไรที่ สวยงามวิจิตรมากๆเลยนะครับ นี่ครับด้านหน้านะครับ ด้านหน้าของโบสถ์นะครับ ก็จะสวยงามอย่างที่เห็นนี่นะครับ ครับก็เดี๋ยวผมจะพาเดินรอบ วิหารหรือว่าโบสถ์เก่าแก่แห่งนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อจะให้ได้รับชมความงดงามนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับเดินรอบเลยครับ ครับด้านข้าง อันนี้แล้วเราก็จะมาดูด้านหน้านะครับด้านหน้าของโบสถ์นะครับ ครับแล้วก็ด้านข้างของอีกด้านหนึ่งนะครับที่มีบันไดขึ้นตรงนี้ ครับเราก็จะเดินดูไปจนถึงด้านหลังนะครับ ครับด้านหลังก็จะมีบันไดขึ้นอีกนะครับ ครับก็มาสิ้นสุดตรงนี้ครับ ครับผมก็พาเดินชม วิหารนะครับแล้วก็ โบสถ์ที่อยู่ด้านข้างนี้นะครับ เดินจนรอบนะครับแล้วก็ เก็บภาพความสวยงามนะครับมาฝาก ผู้ที่ชื่นชอบนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบที่วัดฝาง แห่งนี้เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็ คลิปหน้าเราจะ ไปเที่ยวที่ไหนหรือไปดูโบราณสถานที่ไหนก็คอยติดตามและรับชมกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ